สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวรักเกษตรทุกท่าน วันนี้สวนสบายดีก็จะมาพบเพื่อนๆมาปลูกอ้อย สายน้ำผึ้งใต้นะคะ ที่ขุดออกมาจากต้นแม่ที่เขา แทงยอดออกมาจากต้นแม่ต้นเก่านะคะ เป็นอ้อยตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยตอสาม เราก็จะมาไถนาแล้วก็มาดันดินใหม่นะคะ ไถพื้นที่แล้วก็ดันดินใหม่ แล้วก็มาปลูกอ้อยสายน้ำผึ้งใต้นี่นะคะ เราก็จะทำการขุดหลุมก็ความกว้างก็30เซนติเมตร ความลึกก็ประมาณ 10-25 เซนติเมตร ความยาวก็30เซนติเมตรนะคะ เราก็จะทำการ ขุดให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะ ก็จะรีบขุดให้เสร็จค่ะพี่น้อง เพราะว่าท้องฟ้ากำลังครึ้มกำลังมัว ฟ้าวขุดฟ้าวขุดให้แล้วค่ะ ฟ้าวปลูกพี่น้อง ขั้นตอนในการปลูกเนาะ เราขุดแล้วเราก็หว่านปูนขาวโดโลไมต์ลงไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เอาต้นพันธุ์ลงเลย3ต้น ต้นพันธุ์ที่ขุดมาจากต้นแม่ล่ะค่ะพี่น้อง ไม่ต้องเหลือหลุมไว้เยอะ เพราะว่ามันสิเป็นแอ่งน้ำ หน้าฝนมันสิเป็นแอ่งน้ำค่ะ กลบให้มิดเลยนะคะ วิธีปลูกอ้อยหน้าฝนสิเป็นแบบนี้ ไม่ต้องเก็บแอ่งไว้ ไม่ต้องเก็บ หลุมไว้ คือกลบให้เสร็จเลย กลบให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราปลูกจากต้นพันธุ์ เราบ่คือกัน เราปลูกจากท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์นี่ก็ ช่วงนี้ก็คันปลูกท่อนพันธุ์นี่ ถ้าสมมติว่าน้ำท่วมหลุมมันก็สิบ่งอกนะพี่น้อง ก็พยายามว่าอยากให้ชำไว้ก่อนนะคะ ชำไว้ข้างบนก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูกทีหลัง เพราะว่าปลูกอ้อยหน้าฝนจะปลูกยากกว่าปลูกอ้อยหน้าแล้ง แต่ก็คือถ้าติดแล้วเขาจะโตไวประมาณนี้ค่ะ ติดแล้วโตไวเพราะว่ามีน้ำ ลงมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ต้องมีน้ำที่ว่าหยุดตกบ้าง ถ้ามันไม่หยุดตก บ่ตกหยุดตกนี่ก็สิเฮ็ดให้น้ำท่วมหลุมเน่าเสียได้ประมาณนี้พี่น้อง เฮาก็ เอาลงไปประมาณ 2-3 ต้นนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็เอาลงไปแล้วก็กลบหลุมให้มิดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ เพราะว่าดินเฮาชุ่มอยู่บ่รดน้ำเลย อ้อยเขาทนได้ค่ะ อ้อยเป็นพืชทนแล้งนะคะ เฮาบ่รดน้ำแล้งก็บ่ตาย แต่ว่าอ้อยคั้นน้ำเขาก็ต้องการ น้ำอยู่ ถ้าเขาได้อายุประมาณ2เดือนเราก็คือเร่งน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ เร่งน้ำเลย แล้วก็เอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีจะใส่ปุ๋ยเคมีจะใส่ปุ๋ยคอกก็ใส่ไปเลยนะคะ การที่เขาปลูก ว่าใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยคอกบ่ แต่ก็คือจะขาดปุ๋ยคอกนะขึ้นค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าปุ๋ยเคมีมันจะช่วยเรื่องการแตกกอแล้วก็ช่วยเรื่องน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนักให้อ้อยนี่ มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแล้วก็แต่ว่าลำเขาจะแข็งกอเฮาใส่ยา ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยเคมีนี่ลำจะแข็งกอ นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยลำก็จะไม่ค่อยแข็งประมาณนี้ ที่สบายดีฟาร์มปลูกอยู่นี่ก็ส่วนมากก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี เพราะว่าเขามีขี้งัว พี่น้องมันก็เลยบ่ได้ลำบากปานใดก็ปลูกตรงนี้ก็จะหลุมสุดท้ายแล้วนะคะ บ่แนะนำให้เฮ็ดเป็นแอ่งเด้อค่ะเพื่อนๆไม่แนะนำให้ทำเป็นแอ่งแล้วก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆขุดหลุมลึกเกินไป เพราะว่ามันจะกลบหลุมยากแล้วก็ มันจะเป็นให้น้ำขัง น้ำขังเสร็จก็จะไม่ระบายนะคะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ ว่าที่นี่เขาสิปลูก อ้อย นางนวลตัวค่ะ ปลูกอ้อยนางนวลต่อนะคะเพื่อนๆ เราก็จะค่อยๆขุดไปขุดไป เขาก็จะได้ประมาณ 8-9 หลุมก็จะขุดให้เสร็จแล้วก็รีบๆปลูกนะคะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะสั่งอ้อยนางนวลก็ยังไม่มีนะคะ รออีก 6 เดือนนะคะ แล้วก็สายน้ำผึ้งใต้ก็ต้องรออีกประมาณ 6 เดือนนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่อ้อยดำไต้หวัน อ้อยดำเวียดนาม อ้อยดำหยวนเจียง อ้อยสุพรรณบุรี 50 อ้อยเบอร์ 75 นะคะ ที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ อ้อยด่างเบลลี่พุดด้าฮาวาย อ้อย เมอริชาร์ดแดงแดงเมอริชาร์ดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอ้อยด่างอาโกกิฮาวายนะคะ เพื่อนๆ จะปลูกไว้ที่บ้าน เราก็จะหว่านปุ๋ยนะคะหว่านโดโลไมต์ค่ะ พูดผิดพี่น้องหว่านโดโลไมต์หว่านปูนขาวพอหว่านโดโลไมต์หว่านปูนขาวเสร็จเราก็จะปลูกเป็น อ้อยนางนวลนะคะ รีบรีบปลูกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าฝนกำลังมาแล้วตอนนี้อ้อยนางนวลก็ปลูกสองหลุมละ2ต้นนะคะ เพราะว่าอ้อยนางนวลเป็นอ้อยที่ โคนเขาจะใหญ่หน่อยนะคะ โคนเขาใหญ่ก็เลยปลูกน้อยต้นหน่อย เพราะว่า ถ้าโคนเล็กก็จะปลูก3ต้น4ต้นไปเผื่อ เขา ไม่รอดประมาณนี้เผื่อเขาตายมันจะได้ไม่ต้องซ่อมประมาณนี้ ปลูก2ต้น3ต้น4ต้นไปเลยเพื่อนๆจะได้เสร็จเร็วๆก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็จะได้เด้งให้ดูนะคะ ส่วนมาก สวนสบายดีก็จะทำเกี่ยวกับเกษตรนะคะ ทุกอย่างเลี้ยงวัวประมาณนี้ปลูกอ้อยปลูกกล้วย ประมาณนี้ปลูก ช่วงนี้ก็กำลังจะปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ จะทดลองว่า ได้ผลไหมเพราะว่าต้นข่าเกษตรแดงใหญ่ก็เป็นต้นที่สวยงามก็เลยจะมาปลูกให้ดู เดี๋ยวเสร็จก็จะมาปลูกให้ดูก็จะทำคลิปวิดีโอให้ดูเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มปลูกจะเสร็จแล้ว ปลูกต่อกันเลยเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้เหนื่อยเหนื่อยเหงื่อไหลเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือของการปลูกนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นอ้อยนางนวล ด้านขวาจะเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งใต้นะคะ ก็จะได้ประมาณ 8-9 หลุมเหมือนกันค่ะ เราก็ขุดมาไม่เยอะ ก็จะปลูกแค่นี้แหละค่ะ เพื่อนๆไม่ปลูกเยอะ ปลูกพันธุ์อ้อยก็ปลูกเยอะไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะปลูกหลายสายพันธุ์นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะ เราก็มาเจอกันแค่นี้วันหลังเรามาปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่ให้ดูกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ